สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family ต้อง
On tour
เย้ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรต้องจ๋าทำอะไรจ๊ะ
ทำรั้วครับ
ตอนนี้นะคะ ผู้ช่วยกำลังทำรั้วนะคะท่านผู้ชมนี่ทำรั้วนะคะจากเหล็กนะคะที่เราซื้อมาเมื่อวานค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมดูอ่ะ ซึ่ง ผู้ช่วยกำลังเอาเหล็กนะคะทำราวรั้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็เอาลวดมัดค่ะท่านผู้ชม แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเอาสังกะสีเก่าเข้ามานี่เร็ว
เอาสังกะสีใหม่ไม่ได้เหรอ
มันมีแต่สังกะสีเก่า นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผู้ช่วยนะคะ ขึ้นราวรั้วเสร็จแล้วนะคะ ผู้ช่วยก็ จะเอาสังกะสีนะคะ อันนี้ค่ะ แปะนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ช่วยนะคะก็จะเอา สังกะสีนะคะ มาแปะแปะแปะนะคะ ราวเหล็กนะคะ เราก็จะใช้ทั้งหมดสองเส้นนะคะท่านผู้ชมก็คือเส้นบนกับเส้นล่างนะคะ เออนี่นะคะ ต่อไปนะคะบ้านสวนเราสองคนก็จะเริ่มมีแนวรั้วแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะปลูกผักนะคะทำแนวรั้วเสร็จแล้วนะคะ ตรงมุมรั้วตรงนี้นะคะ เราก็จะมีพวกเขาเรียกว่ากล่องโฟมตะกร้านะคะ มาเรียงเรียงค่ะนะคะเอออาจจะแบบทำซังนะคะ พืชบางอย่างนะคะ ที่เรามันมันเลื้อยใช่ไหมเราก็จะทำซังให้เขาเลื้อยอะไรเงี้ยค่ะ ตามแนวรั้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ให้เขาคานได้ไหม
ฮะ
ให้เขาคานได้ไหม
ได้ค่ะจะคานจะเดินก็ได้หมดเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ ผู้ช่วยต้องนะคะ รับหน้าที่นะคะทำแนวรั้วค่ะท่านผู้ชม เราจะแบ่งหน้าที่กันนะคะ อ่าส่วนเราสองคนตายายนั้นนะคะ เราจะไปกินข้าวเช้าก่อนค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาของเก่าไปขายนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีรายได้เข้ามาอย่างที่บอกนะคะ ชีวิตเราสองคนตายายเป็นชีวิตที่อ่าเป็นการสร้างตัวสร้างตนนะคะกำลังเริ่มต้นค่ะท่านผู้ชมมันอาจจะมีอะไรที่แบบต้องติดขัดบ้างนะคะ ในก้าวแรกแต่เชื่อว่าก้าวต่อไป ถ้าเราไม่สิ้นหวังซะก่อนนะคะ ถ้าเราอยากอดทนสู้ต่อไปนะคะ เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับคุณพ่อเป็นศิษย์หลวงปู่เข็มครับ
อ่า ใช่ทำไม
ฮะ
ทำไม
ก้าวแรกไม่เป็นไรครับก้าวที่สองจมน้ำเลยครับ
โอ้แต่หนูไม่จมนะเพราะหนูยังเพราะว่าหนูมีอ่าห่วงยางอยู่ตรงนี้ ที่ท้องอ่ะ
<laughs> ต้องเห็นหลวงปู่เข็มไหม
นี่แหละนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสองคนตายายนะคะ จะไปกินข้าวอุ้ย อุ้ยคนตรวจงานมาอีกแล้วพ่อมาแพนกล้องที่คนตรวจงานหน่อย
ครับ ต้องเอาไว้ในโกดังแล้วนะแม่วันนี้ต้องกำจัดเห็บก่อน
แต่งตัวมาดแมนดังปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนดังปานดาราโก หูดซิบหูดซิบ
แม่ถอดเสื้อเขาก่อน
ฮะ
ถอดเสื้อเขาก่อน
ท่านผู้ชม ขันหน้า เขาลงจากบ้านมาเออนะคะ
เขาร้อน
สงสัยเขาอยากจะเที่ยวแล้วค่ะท่านผู้ชม
ไปทางนู้นน่ะลูก
รักลูกที่สุด รักลูกที่สุดเลยค่ะรักลูกที่สุดเลยค่ะลูกอยากเที่ยวแล้วเหรอคะลูกดูแลตัวเองนะ
แป๊บหนึ่งพ่อให้ดูให้ให้เที่ยวแป๊บเดียว
ใช่
เดี๋ยวเข้าโกดังเลย
เนี่ยถอดเสื้อให้เขาแล้วค่ะ โอเคค่ะป้าเดี๋ยวเราจากเมื่อกี้พูดยังไม่จบเนาะก็คือเราสองคนตายายจะไปกินข้าวเช้าค่ะนะคะ แล้วก็จะเอาของเก่าไปขายเนาะตรงนี้ก็ให้ผู้ช่วยต้องรับผิดชอบไปนะต้องเนาะ โอเค ทำเช้าเช้าเดี๋ยวมันไม่ร้อนป้าพ่อป้า มามาพ่อเดินมา ให้ขันห้าเขาเดินตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาเอาเขาใส่โกดังไป
โอ้ไม่ธรรมดานะแม่แถวเนี้ย
เออไป เนี่ยท่านผู้ชมดูพ่อแพนกล้องหน่อยพ่อดูกล้องด้วยเออนี่
เขาไม่ได้ออกบ้านหลายวันอ่ะดูเครียด
ดูดูเขาฝนเล็บอ่ะ
เครียด อยากตะปบแม่แล้ว
เออ ได้ปล่อยเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมก่อนไปกินข้าวนิดนึงนิดนึงอ่ะท่านผู้ชมดูพืชพันธุ์ของเราดิกำลังจะเจริญเติบโต
โตพร้อมปลูกครับ
เต้นอินเดียให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ปืนก็จะเริ่มไปแล้ว
เต้นอินเดียให้ท่านผู้ชมดูก่อน นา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  นานาแต่งตัวมาดแมนดังปานเดรักโก
อ่านั่นแม่ตัวเห็บมาแล้ว
แต่งตัวมาดแมนดังปานเดรักโก
ตัวหมัดมาแล้วอ่า อาตา
ท่านผู้ชมเอ๋ย
อาตา
ตื่นเช้ามานะคะก็คือ ตื่นเช้ามานะคะเราต้องสดชื่นสดใสค่ะในทุกๆวันค่ะถ้า
วันนี้พ่อจะ พ่อ
ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วนะคะเรารู้สึกสดชื่นนะคะวันทั้งวันอ่ะเราก็จะสดชื่นทั้งวันเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นฟักนะคะของคุณพ่อนี่ นะคะซึ่งกำลังเลื้อยแบบว่าเยอะมากพ่อดู
ครับ
งามเนาะพ่อเนาะ
ครับในเขายังเลื้อยไม่เต็มที่นะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้ากับผักกาดค่ะ ไอ้ที่โต
เดือนหน้านี่เขาจะออกผลผลิตแล้ว
ใช่ไอ้ที่โตก็โตนะคะไอ้ที่กำลังหวานนะคะก็ยังไม่งอกนะแต่อีกหน่อยก็จะงอกแล้วค่ะ แล้วก็นี่
<laughs>
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวพูดใหม่นะท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพตรงนี้ด้วยนะคะจะบอกท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเห็นอะไรในอากาศหรือเปล่านะคะคืออย่างที่คุณแม่บอกนะคะก็คือมีแต่คนที่เสียสติเท่านั้นนะคะที่จะมองเห็นอะไรในอากาศค่ะท่านผู้ชมในอากาศนะคะเต็มไปด้วยทรัพยากรเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะสร้างสรรค์นะคะให้มันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าเรานะคะเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจถึงธรรมชาติเข้าใจถึง ความรู้นะคะทางจิตวิญญาณเราก็จะสามารถที่จะสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้นะคะเป็นรูปธรรมอย่างเช่นนี่แปลงผักอันนี้นะคะคุณพ่อนะคะก็สร้างสรรค์มันขึ้นมาเห็นไหมมันก็กำลังเติบโตนะคะแล้วก็กำลังออกดอกนะคะท่านผู้ชมแหม เห็นไหมอีกหน่อยก็ได้เก็บเกี่ยวโอ้ย ท่านผู้ชมดูดิ มันช่างเลิศหรูอลังการเหลือเกิน จนคุณแม่สามารถที่จะเต้นระบำได้อะค่ะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอแคะด้วย เร็ว
ใครบอกมะละกอแคะ อันนี้เป็น Red Lady
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะพ่อเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงนี้ให้ฟังอย่างเงี้ย อ่าอะไรนะ
ต้องบอกเป็น Lady Gaga แม่
Lady Gaga Lady Lady Gaga Lady Lady ท่านผู้ชมคุณพ่อเขาเริ่มจะเบื่อคุณแม่แล้วอันนี้คือต้นอะไรคะ
อันนี้ฟักเขียวครับนี่นี่เป็นฟัก่แฟงของภาคกลางครับ
เย ใช่แต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกันละพ่อ
ไม่เหมือนกันครับมันมีสองพันครับ
โอเคแล้วอันนี้ต้นอะไรคะ
มีภาคเหนือภาคกลาง อันนี้ต้นต้นหมัดครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้พ่อจะอาบน้ำเขาแล้วครับ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปจะเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
ยังไงก็ต้องช่วยเขา
หรือเห็นฉัน <laughs> รักลูกนะคะรักลูกค่ะ
แม่หมัดจะโดดใส่หัว
โอ้ยปล่อยมันเถอะพ่อดูดิ พ่ออันนี้ทำไมอ่ะ
โตแล้วพร้อมลงแล้ว
โอเค อันนี้คือจะต้นเป็นต้นมะละกอนะคะที่คุณพ่อกำลังจะเอาไปลงใช่
มะละกอเลดเลดี้ เพาะยากมากเลยอ่ะ
นี่ทุกคนเห็นไหมสวยงามนะพ่อเนาะ
ครับ
และอันนี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะอีกชนิดหนึ่งค่ะนะคะที่เกิดมาบนโลกนี้นะคะ เห็นไหมบอกว่าเราไม่เคยเหงาจิตใจเราไม่เคยห่อเหี่ยวเลยเพราะว่าเรามีธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราที่งดงามนะคะอยู่ที่เรานะคะจะมองเห็นมันหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม จงเปิดประตูมันออกไปค่ะนะคะเปิดประตูมันออกไปเปิดประตูมันออกไปนะคะ แล้วก็จงมองมันด้วยความรัก จงมองมันด้วยความสงบค่ะแล้วเราจะเห็นมัน ไป
กระหล่ำดอกพ่อด่างเนี่ยมีคนซื้อไหม เนี่ย
<laughs> ท่านผู้ชม
มีอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย
ท่านผู้ชม กระหล่ำดอกด่างท่านผู้ชมประมูลไหมเริ่มต้นที่เก้าบาทค่ะ
โอ้โหต้นเป็นล้านนะเนี่ย
ท่านผู้ชมต้น อ่ะท่านผู้ชมต้นนี้นะคะต้นอ่ากระหล่ำดอกนะคะด่างนะคะ เราจะตอนนี้นะคะแบบเขากำลังฮิตกันอยู่เนาะพ่อเนาะซึ่งเราเปิดประมูลนะคะต้นละเก้าบาทถ้าใครสนใจนะคะจงเคาะราคามาเลยค่ะนะคะดูว่าใครจะได้ไปในราคาเท่าไหร่นะคะนี่กระหล่ำดอกด่างค่ะ
น่าจะถึงหลายล้านอยู่นะเนี่ย
เออท่านผู้ชมอย่าลืมนะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยกระหล่ำกระหล่ำดอกด่าง <laughs> เริ่มต้นที่เก้าบาท
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
เคาะราคามาเลยนะคะใต้คอมเมนต์นะเออ
แม่อุ้มเข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าโกดังเลยครับ
แต่งตัวมาดแมนดังปานดาราโก
หมัดเยอะ เดี๋ยวกำจัดหมัดลูกๆคนนี้ก่อน
แต่งตัวมาดแมนดังปานดาราโกน่าตื่นใจใจน้องโฮโฮโฮ
แม่ แม่
พ่อก็อย่าไปเครียดอะไรอะไรแม่แม่แม่อยู่จะกินนมเหรอมามานี่เรา
หมัดมันจะเข้าไปขันห้าพ่อขี้เกียจอาบน้ำเขา
มาเรา พ่อพ่ออย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากพ่อกลัวจนเกินไปพ่อเดินมานี่ พ่อ มา ก่อนจะไปกินข้าวมาชิลก่อนเนาะต้องเนาะ พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ต้องฟังวันนี้พ่อเดินมา ต้องรู้จักเพลงนี้หรือเปล่า แต่งตัวมาดแมนดังปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนดังปานดาราโก
เดี๋ยวจะถีบลงนี่เลย
อุ้ย ท่านผู้ชมผู้ช่วยต้องจะถีบคุณแม่ลงนี่ว่ะอุ้ย พ่อมาดูกระถิน อุ้ยกระถินเก็บกระถินก่อนพ่อมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ ท่านผู้ชมมีกระถินตรงนี้อุ้ยเพราะมันโดนยาไหม
โยนยาไม่ต้องไปกินหรอก
อุ้ยไม่เอาอ่ะ เออเออเออไปโอเคค่ะท่านผู้ชมมะมอยเสร็จแล้วไป ไหนผู้ช่วยทำงานอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เอาขันห้าไปไว้ในโกดังด้วย
เอาไว้ในโกดังเลย วันนี้ขอจัดการยาลูกๆสองตัวนี้ก่อน
เออเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าตอนนี้นะคะคุณพ่อนะคะก็เดี๋ยวเอาของไปของเก่าไปขายใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะแวะร้านขายจ้าจ้ะแวะร้านขายยาค่ะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็เสร็จปุ๊บเราจะซื้อไอยากำจัดเห็บหมัดมาเนาะ
หมัดเนี่ยเน้นหมัด
เออ ใช่ปะ มาเนี่ยมาใส่อัตรากับพ้นทุกข์อะค่ะ
วันนี้ต้องลงมือกับพ้นทุกข์ละ
เออไปท่านผู้ชมไปกินข้าวกัน
ครับ
อืม
เลย
นี่มาดูคุณพ่อบ้างนะคะ คุณพ่อกำลังจะหยิบช้อนนะคะ แล้วก็หยิบจานนะคะ ไปใส่ข้าวค่ะ พ่อเต้นท่าเอ่อดาราโกให้หนูหน่อย
ไม่รู้จักหรอกโกโก้กาก้า
อะไรนะ
รู้จักแต่เลดี้กาก้า
โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวกันที่เดิมนะคะ
ที่ไหนอีกอะ
วันนี้มีเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ไงโต๊ะกินข้าวของเราอ่ะ ตรงนี้มันไม่มีแสงนะคะท่านผู้ชมมันมืดๆหน่อยนะ คุณแม่กำลังจะตักข้าวค่ะ ตักข้าวรอคุณพ่อนะคะ <coughs> ซึ่งตอนนี้คุณพ่อเขาไปตักกับข้าวในบ้านนะคะ ในโกดัง นี่ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะ ที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ
เมื่อวันก่อนแล้ว
โอ้โห เมื่อวานก่อนแล้วด้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่ายังไม่เข็ดยังไม่เข็ด คุณพ่อยังไม่เข็ด
กินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเฮ็ดงานจ้าเฮ็ดงาน อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะคะ เขาเรียกสะเดาอะไรนะพ่อ
สะเดามัน
อันนี้เขาเรียกว่าสะเดามันนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานเราเราไปซื้อของนะคะ ที่บ้านลูกค้ามาใช่ไหมคะ แล้วก็บ้านลูกค้าเขามีสะเดานะคะ เราก็เลยขอซื้อเข้ามาค่ะนี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะเอากับข้าวนะคะ ไปวางบนโต๊ะตรงนู้นนะคะ กินข้าวเช้าจะได้ไปทำงาน นี่กับข้าวมาแล้วนะจ๊ะ เชฟไม่รู้ไม่รู้ผู้รังสรรค์เมนูนะคะที่ไม่ซ้ำวัน
ไม่รู้จริงๆครับ
นะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ
อ่า
นี่
มันมาแล้ว
อ่ะ พ่อวางเลย เดี๋ยวพ่อรีวิวหน่อยซิก่อนที่จะไปนั่งกินกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อรีวิวหน่อย
ว่า
ว่าเมนูอะไรวันนี้
อันนี้ เป็น มะละกอผัดมันปู
ไหนดูซิ
ม้าครับ ไปลูกไปไปก่อน
อุ้ยท่านผู้ชมดู นี่คือมะละกอนะคะ
ไปก่อนไปก่อน
ผัดมันปูนะคะปลาหมึกนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ นี่
นู่นก่อน
เดี๋ยวไล่อัตราก่อนนะคะท่านผู้ชมพ่อเอาตาขังขังกงก่อนไปมิงั้นเราจะกินข้าวเขาจะกวนเออ
มัน มานี่เลยมา อาตา
ให้คุณพ่อนะคะ เอาอัตราเข้ากรงก่อนค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะรีวิวเองนะคะ อันนี้จะเป็นนะคะปลาส้มนะคะที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ตอนเย็นที่เราสองคนตายายกินค่ะ อืมคุณพ่อก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เอามาอุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ คือมะละกอนะคะ ผัดมัน มันปูนะคะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งแห้งนะคะ ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ อืม เห็นไหมหน้าตาน่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งค่ะท่านผู้ชม อืม ที่เหลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ นี่เรากินข้าวท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามด้านหลังนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีกองฟืนอยู่ด้านหลัง <laughs> อู้ยท่านผู้ชมคือจะบอกว่าเราหามุมกินข้าวแบบว่าหลายมุมมากค่ะ อืม เพราะว่าแสงมันไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม อืม โอเคนะคะ ก็เลยพาท่านผู้ชมนะคะ มากินข้าวกันตรงนี้ เปลี่ยนวิวบ้างเนาะ มา พ่อ พ่อชวนท่านผู้ชมกินข้าวสิคะ
มาครับท่านผู้ชมกินข้าวคุณพ่อครับ
อืม
แกงไปเรื่อยไปเรื่อยครับ
คือจะบอกว่าสะเดาเนี่ย รสหรูมากค่ะท่านผู้ชม อืม มันเป็นสะเดาที่ไม่ขมนะวะเนาะ
ครับ
ตอนที่ไปบ้านลูกค้าทุกคน
อืม
คุณแม่เห็นเขากำลังเก็บอยู่ แล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกอร่อย สะเดาอร่อย แม่ก็เลยลองชิม พอชิมแล้วนะคะ ถูกใจทุกคนก็เลยขอซื้อเข้ามา อืม คือจะบอกว่ามันไม่ขมเลย แมงวันก็ตอมเหลือเกิน แมงวันตอมอะไรครับ อุ้ยพ่อนั่งเรียบร้อยหน่อย อ้าขา ห่มๆหน่อย อ้าขาแบบเซ็กซี่เลยอ่ะท่านผู้ชมดูเมื่อกี้คุณพ่อ พ่อเช็ค
หืม
เช็คเช็คเร็วๆเช็คสะเดา เช็คเอาเอาดอกมาสิ
มันจะร่วง
จิ้ง มันเรื่องอะไรมันเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน อร่อย อืม แมงวัน สุดยอดท่านผู้ชม สะเดานะสะเดา อีกหน่อยนะเขาคุณแม่จะปลูกนะถ้ามีสวนของตัวเองอะ จะเอาขึ้นไปปลูกเป็นภูเลย อืม อร่อย
ผัดมะละกอมันปูก็อร่อยครับ
อืม
อืม ใช้ได้
อืมพ่อ
หืม
เดี๋ยวกินไปก่อนนะ
ทำไม
จะเอาอะไรมาปิดโทรศัพท์เดี๋ยวมันร้อนมันจะเด้งไง
นะ อืม
เห็นเห็นไหม
ได้เหรอเดี๋ยว เห็นอยู่
โทรศัพท์มันขี้ร้อนมันร้อนแล้วมันจะชัตดาวน์ตัวเองอ่ะ เออ
รุ่นใหม่ก็อย่างนี้
โอเค
รุ่นทำลายตัวเองครับ
เดี๋ยวจะขาดตอน มากินข้าวด้วยกันนะทุกคน
มะละกอ อืม
ขอบคุณธรรมชาติขอบคุณอาหารนะคะขอบคุณทุกสิ่ง ที่ให้ชีวิต
มันดีอ่ะ
อืม
กินท่ามกลางแสงสว่าง หัวร้านเปียกเลย
อืม พระอาทิตย์กำลังขึ้นแบบ ไอเนี่ยเต็มที่อ่ะท่านผู้ชม เมื่อเช้าเราสองคนตายายตื่นเช้ามานะคะก็ออกกำลังกายแกว่งแขนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ช่วยไปไหนนะ ท่านผู้ชมเนี่ยอร่อยมากพ่อผัดเยอะเนี่ยเดี๋ยวไว้กินตอนเที่ยงแล้วตอนเย็นอีกนะ พริก ในสวน อืม
ปลาหลายวันไม่กรอบอ่ะ
อืม
อื้อหือ
อันนี้ก็อร่อยค่ะ หนูไม่รู้จะกินอะไรดีอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
อืม อื้อหือ อร่อยมาก หักให้หนู อืม หุบขา เดี๋ยวไข่ออกนะ นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เห็นไข่เด้อ ไข่คนเฒ่าอ่ะ อืม อือหือ
อืม มะละกอก็อร่อย
อืม สุดยอดท่านผู้ชม เอาข้าวไหม
พอละแม่
โอเคค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็เราก็กินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกันสักพักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีบไปทำงานค่ะ
ใช่ครับอืม
เพราะว่า วันนี้มีอะไรหลายอย่างที่จะต้องจัดการนะคะ
อืม
อ่ะ
อร่อย
พออิ่มแล้วเหรอ
เห็นไหมครับ
โอเคเดี๋ยวหนูจะนั่งกินต่อตรงนี้แหละ อ่ะ อืม
เครื่องอบปลาส้มก็อร่อย
อืม
อืม
สุดยอด ขอบคุณนะพ่อที่ทำอาหารให้กิน
ครับ ก็ทำให้กินทุกวันอ่ะ
อืมรักหนูไหม
ค่ะ
รักแค่ไหนคะ
จะถามออกสื่อทำไมแม่
อืมอืม โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
ถามพ่อออกสื่ออายเขา
อ่ะสำหรับอ่ะ
อืม
อ่ะพ่อ
อืม
ปิดคลิปเลย อืม
ลองไปทำดูนะครับเมนูที่คุณพ่อชอบคุณพ่อทำนะครับ อันนี้พ่อคุณพ่อ ดัดแปลงมาจากมะละกอที่เขาให้มาลูกนึงครับ
อืม
ฝากติดตามคุณพ่อต่อไป เดี๋ยวคุณพ่อจะมารังสรรค์เมนูอะไรแปลกๆพิสดารสดารให้กินครับ
ใช่ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
ครับ ก็เราก็รังสรรค์ไป เพราะว่าการทำอาหารมันไม่มีอะไรที่ตายตัวครับ
อืม
อืม
โอเคค่ะโชคดีค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรักทุกคนนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
อืม
งั้นเมื่อไหร่แม่จะกินปลานี่ให้หมดสักทีอ่ะ
กินอยู่
จะสี่วันแล้วอ่ะ
มันหลายอย่างอะ เหนียวแล้วเนี่ย แต่ก็ยังกินได้อยู่
<laughs>
ดีนะยังฟันดีอยู่
เหรอ
อืมอืม
ฟันแม่ยังใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ค่ะ แล้วมันจะอยู่เป็นร้อยปีมั้ย
โอ้
บ๊ายบายค่ะ
นึกกินกลางวันด้วย
อืม